โอเคครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในช่อง Neing NpS นะครับ อยู่กันเกมWhisper of Anima ใช่ไหม ผมไปเจอใน Steam มานะครับ มันเป็นเกมเกี่ยวกับ เป็นหมอผี เรารับบทเป็นหมอผีนะครับ น้องพุดตานสุดน่ารัก นะครับ อันนี้ก็เป็นเกมของคนไทยนะครับ มีภาษาไทยเรียบร้อย มีเสียงพากย์ด้วย นะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชัน 1.5 นะครับ โอเคครับ ไปเริ่มกันเลย นะครับ ภาพน่ารักมากเลยนะครับเดี๋ยวทุกคนดู ผมขอดูตั้งค่าก่อนนะ โอเคครับ ตั้งค่าได้แค่นี้ไม่ละเอียดอะไร กรอกชื่อผู้เล่นนะครับ ผมจะใช้ชื่อว่า จิตลิศ <laughs> ถูกไหมจิตลิศ นะครับ โอเคปะเริ่มกันเลย หมอผี โอ้โห โอ้โห คือคุณไม่มีแบบอ๋อง่ายฝึกหัดนะครับ อ๋อ ฝึกหัดคือง่าย หมอผีเท่ากับปกติ หมอลำเท่ากับยากโห หมอแบกยากที่สุด นักล่าผีนะฮะยากๆสุดๆ สุดยอดนักล่าผีผมแค่เอา normal พอแล้วครับ normal ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ มาเริ่มกันเลย นะครับ สอนเล่นไหม อ๋อเราจะมีทั้งหมด 1 2 3โอเคครับ มาสอนเล่นเลย กด E เพื่อเก็บของนะครับ ตามหาผ้ายันที่ผนึกหม้อโดยใช้ผ้ายันผนึก โอเค รวมทั้งหมดและสวดผนึกนำหม้อไปวางบนพรมพิธีกรรมนะคะ เพื่อทำพิธีกรรมสุดท้าย โอเค จงผนึกหม้อไปที่หม้อแล้วทำการผนึกนะฮะ สงสัยละสิที่บอกภารกิจอยู่ไหน ต้องการดูภารกิจอีกครั้งให้กดปุ่มแท็บนะครับ โอเค วิธีควบคุมนะครับ WASD Shift วิ่ง แต่ระวังหลอดสติหมด โอ้ มีหลอดสติด้วยเหรอ โอเคเลยอุ้ยน้องน่ารัก เก็บผ้ายันนะครับ อ่าฮะ เมื่อผู้นำหม้อวางพรมพิธี เมื่อผู้เล่นผนึกเสร็จกดปุ่ม E เพื่อยกหม้อไปวางบนพรมพิธี ผู้เล่นสามารถวางได้ทุกเมื่อไม่จำเป็นต้องยกตลอดเวลานะ อ๋อ โอเคครับ อ๋อ E ค้างผนึก โอ้โห โอ้โหนะครับ อ่ะฮะ อ๋อ กด Q วางของแล้วพรม ถ้าต้องการใช้หม้อผนึกข้ามหรือผลักวัตถุก็ต้องกดปุ่ม E อ๋อ ก็คือทุกอย่างกดปุ่ม E หมดใช่ไหมครับ spacebar ข้าม โอเค อุ้ยน่ารัก มีเสียงฮึบด้วย อันนี้อะไร E อ๋อ ผลักสิ่งของแล้วจะผลักปิดตัวเองทำไมล่ะครับ มันแอนิเมชันน่ารักมากเลยนะ อึ๊บ ฮะ ระวังผีที่จะไล่ล่าคุณต้องหลบหนีให้พ้นและระวังการโจมตี มาแล้วเหรออุ้ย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  ไปแล้วเว้ย เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะพรมอยู่ไหนครับ พรมพิธี อึ๊บ นะครับนะครับ ฮะ เป็นประตูทางเดียวเท่านั้นอ๋อ โอเคครับ โอ้ย อ๋อเดินทะลุไปได้เลยใช่ไหมประตูทางเดียวด้วย ไปทางซ้ายได้ไหม เอ้ยถ้าวิ่งน่ารักอ่ะวิ่งแบบวิ่งอ่ะ น่ารักมากเลยเกมจะเงียบๆไปหน่อยนะครับ ฮะ ทางเดินลับทางเดินใต้ถุนย้ายตำแหน่งไปยังอีกฝั่งอย่างรวดเร็ว อ๋อหลุมว้าบเหรอ วีอะไรอ่ะเฮ้ยแม่งเหมือนแบบอ๋อกระดาน ชุบ อ๋อ ทางวาร์ปว่ะ มีเกมดีนะเนี่ยน่ารักอ่ะชอบชอบแอนิเมชันเขามาก กล่อง item เก็บได้ด้วยปุ่ม E นะครับแต่ระวังแต่ของภายในสุ่มอ๋อโอเค กะสุ่มมา ยันตราสามารถหยุดผีได้นะลองกด F ดูสิเราจะรู้จักส้มหยุด หยุดได้ยันกัน หยุดได้ยันกันอ๋อกั้น ยันกั้นเออ <laughs> โอ้ยตายแล้ว ได้รับยันตรานะครับ เฮ้ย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 มันมาแล้วทุกคนไปแล้วครับ ต้องการหลอดเติมพลังชีวิต อ๋อกด G ใช่ไหม โอ้โหแล้วพี่จ๋าเฮ้ยดีนะเขาข้ามใหญ่มาโอ้โหดักหน้า What the heck เอ้ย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  ตายแล้วหลบซ่อนในตู้อือหือ ซ่อนตู้ซ่อนตู้ ซ่อนจากอะไรอ่ะมันไปแล้วปะ เออ ฮึบ เฮ้ยเฮ้ย มันมามันมามันมา ทุกคนมันมา ไปเร็ว ไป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 แล้วผมต้องไปวางตรงไหนวะเนี่ย ไปแล้วจ้า จุกจุกผมอยากรู้ในนี้มีอะไรคุณไม่มีของเลยเหรอครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยออกไม่ได้ออกไม่ได้ออกไม่ได้ผมออกไม่ได้ผมโดนดัก <laughs> อ้าวแล้วหม้ออย่าบอกนะว่าหม้อหายด้วยอะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผ้ายันผมอะ โอ้อยู่ตรงนี้ ไปแล้วจ้า ปึ๊บผมไม่อยู่นะผมไม่เข้าไปด้วยห้องนั้นแม่งห้องหลอก ไปไม่ได้ นี่เสียงแบบ น้องน่ารัก
ฮึบ
น้องพุตตาเฮ้ยอะไรอ่ะเอ้ยเอาโอ้ยปิดตัวเองเฉยเลยตูอ่ะเฮ้ยมันติดมันติดมันติดทุกคนมันติดมันติดมันติด
เจ็บ
ครับแต่แป๊บหนึ่งนะครับ
เพิ่มพลัง
ผมขอเพิ่มเลือดก่อนเพิ่มพลัง ไปเร็วๆจะเอาไปเอาหม้อ ผมจะไปเอาหม้อ โอ้โหแล้วเดินเฝ้า อย่าแคมป์นี่ ไปแล้วเฟ้ย คิว อ่ะฮะผนึกแล้วแล้วก็กด E โอ้โหออดิชั่นก็มาวะ
พุทโธธัมโมสังโฆข้าขอดวงชีวาสิ้นโศกาสู่เทวันมอดไหม้ในวงยันและส่งท่านสู่ภพใหม่ข้าขอสุราลัยรับท่านไปให้สุขใจ
อ่ะ ผมกดผิด ออดิชั่นก็มาวะ
ด้วยได้สายสินไซจงหลับไหลนิรันดร์เทินสาธ
ทู
ุ
เสียงกดตามจังหวะเราเป็นชิงฉับเลยอะ
เย้ชนะแล้ว
โอ้โหกว่าจะชนะได้ผมอาจเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ ไปที่หม้ออย่างน้อยหนึ่งอันในการกดปุ่ม E จำนวนฮะ ที่นี่ดูไม่ปลอดภัยเลยสงสัยต้องรีบออกไปจากที่นี่น่ารักอะ ต้องดูก่อนว่าแถวนี้มีอะไรให้ใช้ได้บ้าง นะครับสำรวจสำรวจสำรวจ อ่ะฮะเจอหม้อแล้วเจอพยันนะครับอุ้ยอะไรอ่ะ โหตัวยังใหญ่ โอ้ ขอสุ่มกระชาแป๊บ ได้รับยันตรานะครับ แล้วแบบมันจะไล่ผมไหมนายตัวนั้นน่ะตัวยังใหญ่เลยทุกคน ไปแล้วจ้า ฮึบ หม้อสองหม้อนะครับ มีกลไกบางอย่าง อ๋อต้องวางหม้อฮะ โอ้โหเขาให้เรากด F เอ้ยกดแล้วไม่ได้หรอ ทำไมผมต้องโดนตีทุกครั้งไปฮึ
ฮึบ
ฮึบ เฮ้ยเสียงฟึบฟับฟึบฟับมันมาแล้วทุกคน อ่ะฮะอยู่ทางเหมือนแบบมีให้จุกอะ แล้วผมเดินอ้อมเพื่อ เมื่อกี้อะไรกล่องไอเทมอ่ะฮะ ยันตราอีกแล้วทุกคน เฮ้ยมันมาแล้วทุกคนมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วผมวิ่งก่อนผมวิ่งก่อน เฮ้ย อ้าว โถ ไอเราก็นึกว่าแน่ ไปหยุดเอ้ยเออหยุดไปหยุดไปหยุดไป
เอาไป
นะครับนะครับ ขวางผีได้เหรอจัดไปดี ข้างในนั้นมีกล่องไอเทมมาทุกคนแต่ผมต้องไปทางนี้ใช่ไหม โอเคผมต้องไปทางนี้ก่อน ตู้เหล็กมันอยู่ตรงไหนก่อน
ฮือ
เฮ้ยมันมาทางเดิมปะเนี่ย โอ้โหทุกคนทุกคนผมเดินติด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 อ่ะ
ฮึบ
อย่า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  เดินติดอ่ะ อุ้ยมันมาด้วยเว้ยเหมือนมันรู้มันรู้ มันรู้ ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า ไม่เหมือนเดินมาทางเดิมเลยทางเดิมปะเนี่ย นั่นทางเอ้ยไม่ทางเดิมปะ นั่นไงทางเดิมกูว่าแล้ว ไม่ต้องมาไอพี่ ไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอกคุณจะไม่เห็นผมได้ไงอยู่คนละกำแพงกัน
ฮึบ
อยู่ตรงไหนเนี่ย มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนทุกคน โอ้โหข้างหน้าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มาแล้วมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ยเห็นได้ไงอ่ะ คุณพี่โอ้โหคุณพี่คุณพี่เดี๋ยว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 
โอ๊ย โอ๊ย แพ้อีกแล้วเหรอ
ได้ไงวะ ได้ไงโอเค โอ้โห อ่ะฮะ กด E ค้างมาทำพิธีกรรมด้วยผนึกสลายไม่ใช่ไม่ใช่คนละเกม อือฮึได้รับยันตรานะครับ ดูเหมือนมีกลไกวางลงปึ๊บ เจ้าผีตัวนั้นมันขวางทางหรือมันโอเค
นี่เลย
ไปนะจ๊ะไปแล้วจ้า เฮ้ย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 เก็บไอเทมก่อนแล้วไปแล้วจ้า
ฮึบ
อึ๊บ นั่นแหละ
ฮือ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ จุก ผมจุกผมจุกอุ้ยมันเดินลัดเป็นด้วยเว้ย ลง อย่า เจ้าผีแกใช้ทางวับไม่เป็นใช่ไหมล่ะฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า เก็บพยานได้แล้วเฟ้ย ตรงนี้มันมีอะไรปะ แบบ เป็นเกมผีที่แบบว่าผมไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะ <laughs> มันแบบมันน่ารักเกินไปอ่ะน่ารักชะมดเลยอุ ผลักได้ เป็นหมอผีนี่ชิปเป่งละ เป็นหมอผีนี่ต้องเล่นออดิชั่นเป็นด้วยนะครับเฮ้ยมันโอ้ยผมจะปิดของ ชิบหายแล้วเดินติดเอาชิบหายแล้วมาผิดทาง
อะไร นี่แน่
ปิดก่อนปิดก่อนปิดไม่ต้องมาไอ้น้อง เฮ้ย เดี๋ยวมันอยู่ตรงไหนน่ะ หมุนมุมกล้องไม่ได้ด้วยนะเว้ย โอเคผลักปิด ไม่ใช่ว่าเราปิดตัวขังตัวเองนะ ยันตรา กด E ค้างครับเพื่อใช้ ตึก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 ใจน้องเต้นแบบ ยกขึ้น แล้วอ๋อที่วางยันเราอยู่ข้างล่างปะ เดี๋ยวนะ ของหม้อ ไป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 เฮ้ยอ่ะ มันยังเฝ้าอยู่เปล่าอ่ะ โอ้โหแม่งยังเฝ้าอยู่เลยเอ้ยโดนโดนโดนเฮ้ยผมจะไปผมจะไป
โอ้ย
อย่า แม่งเอ้ย กูอีกรอบแหละ สองรอบแล้วเนี่ยเกมมันก็ง่ายๆนี่หว่า ตายแล้วโอ้ผมไม่ได้เปิดกล่องไอ้เอ้ยน้ำมนต์มาแล้วตอนที่อยากได้ไม่มา คุณ จ้าไม่เป็นไรจ้า โอ้ยผมต้องไปเก็บผ้ายันตรงนู้นก่อนเว้ย คือหุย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  ไปละไปเอาผ้าไปเอาตรงนู้นก่อน อุ้ยแล้วแม่งอยู่หน้าประตู มันอยู่หน้าประตูเว้ย เห็นได้ไงพี่เห็นได้ไง ไปทางนั้นปะ ไปทางนู้นเว้ย อี เร็ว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  Yes sir เอาลืมเก็บ ไปแล้วจ้าเอ้ยเดินติดเดี๋ยวนะ ไปแล้วคราวนี้มันมาอยู่ข้างนอกคุณพี่ โอ้เราก็ต้องมันล่อมันข้างนอกอีกเหรอ มันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้วทุกคนมันเดินมาแล้ว เดินมาดิพี่เดินมาเดินมา เข้าตู้ ไม่ใช่ดึงออกมาจากตู้อีกดิ พี่เดินมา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 ตี้อย่ารู้ดีโอ้ตายแล้ว ตายแล้วไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า อึบอึบว่ะ อึบว่ะ yes sir โอ้แล้วตัวนี้มันก็แคมป์อยู่หน้าทางเข้าคุณพี่ คุณพี่ถ้าเกิดผมไปหลบตู้มันก็ไอ้นั่นสิฮึ ต้องไปเอายันก่อนเว้ยยัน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  เอายันไม่ได้อยู่ตรงนี้เออ ขอไปเอาของก่อนนะ เผื่อจะมีอะไรช่วยผมได้ น้ำมนต์ว่ะทำไมรอบที่ผมจะได้น้ำมนต์ทำไมคุณไม่ให้น้ำมนต์ผมมาครับเอ้ย โอ้โหโอ้โหพี่ ตีตู้ไปตีตู้ไปยังไงคุณก็เข้ามาไม่ได้ไม่ใช่ว่าผีตีตู้พังได้นะเว้ย ไปยัง ไปยังผีไปยัง ผมมองไม่เห็นด้วย ไปยังรอให้มันเกตมันหายก่อนได้ปะ แบบไม่กล้าไปอะ <laughs> ผมไม่กล้าไปจริงๆนะ คุณ เกมมันก็ง่ายๆอะทำไมผม2 รอบ3 รอบไปแล้วจ้ากด E กด E ดิหนูเฮ้ยมันมาได้ปะ ได้ปะ เดี๋ยวนะนี่ไงพายันอยู่นี่ โอเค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  โอเค แต่ประเด็นคือผมกลับไปอ่ะผีมันจะติดบั๊กตู้ไหม <laughs> ถ้าติดบั๊กตู้นี่รู้เรื่องเลยนะ มันข้ามมาได้ไหม มันอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเอาตีตู้แตกได้ด้วยเหรอ เอาดี เดี๋ยวเออไม่ใช่กระชากกลัวมันจะตู้เด้อ ไม่เอาเด้อ เฮ้ยผีตีตู้แตกได้ด้วยเว้ยทุกคน ชิบเป่งแล้วผมออกทางไหนวะเนี่ย อีเอ้ยกดผิดโอ้ยเบิ้ลเฉยเลยตู โอ้โหแล้วไอ้ตัวนี้ยังอยู่ทุกคนครับมันยังอยู่ครับ โอ้ยผมจุกไปแล้วจ้า อีคุณทำอะไรผมไม่ได้อะ
เพิ่มพลังค่ะ
อ้าวเดี๋ยวนะ อ่ะแล้วหม้อผมอยู่ไหน กูโดนตีเมื่อกี้เหรอ อ้า เฮ้ยคอนเทนต์จัดเลยเอ้ยอย่าพึ่ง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 
นี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ๊ย คือ
อุ้ยโหดจัดเลยแม่ง เฮ้ยตีแล้วหม้อร่วงอ่ะโอ้โห ผมจะผ่านได้เนี่ย5 นาทีแล้วเนี่ยทุกคน ทุกคนช่วยผมด้วย เนี่ยมันแคมป์อยู่ข้างหน้านี่เว้ย ไปแล้วเว้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยแมวแมวแมว เก็บดิอีเก็บเก็บน้องเก็บ โอเค โอเคทุกคนได้แล้ว แป๊บนึงครับแมวบางจอ แป๊บนึงนะทุกคนนะอึ๊บ
พุทโธธโมสังโฆ ข้าขอมนคาถาช่วยนำพาดวงวิญญา
ออดิชั่นครับ
หมดทุกข์สิ้นโศกาและร้างลาสู่เทวัน ข้าขออัตตามันให้หลุดพ้นจากบ่วงกรรม ผนึกเหล่าอธรรมอันไปสู่เทวาเทิน
โอ้ยแป๊บ แมวบังจอผมทุกคน
สาธุ
แมวบังจอ โอ้ยแป๊บนึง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 เลย เอาใหม่เอาใหม่แมวบังจอ ดีนะที่แบบว่าไม่ได้กดผิดแล้วแบบต้องไปเริ่มใหม่อ่ะ ไม่งั้นผมซวยจริงๆนะแมวบังจอแบบจัดๆอ่ะ
Yes.
Yes โอ้ยกว่าจะผ่านได้แล้วทุกคน เฮ้ยเอ้าแมวผมขึ้นมาอีกแล้ว นอนนอนดีๆลูก ภารกิจ ผนึกหม้อแบบด่านสุ่มก็มาว่ะ ผู้เล่นผนึกหม้อหมอผีให้ครบแล้วนำไปวางบนพรมพิธีกรรมแต่ละรูปแบบด่านจะเปลี่ยนแปลงไปทุกครั้งครับ แล้วตรงนี้ไม่มีกล่องสุ่มให้ผมด้วยจ้า อ่าฮะ
ฮึบ
ปึ๊บ โอ้ยตายแล้วทุกคน ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเอ้ยผีมา เก็บผ้ายันนะครับ เฮ้ยมีหม้อมีหม้อโอ้อยู่อีกฝั่งเหรอ อย่ามีอะไรดักผมนะ โอเคผมขอผนึกก่อน คือตอนเนี้ยแมวอ่ะมันมากวนอยู่แถวไมค์ผมเว้ย ถ้าทุกคนได้ยินเสียงแบบแมวร้องเสียงไมค์ขูดอะไรไม่ต้องตกใจนะเสียงแมวผมเอง แมวมาขูดไมค์อ่ะ แล้วมันก็จะมีเสียงอะไร เสียงอะไร คุณไม่ได้แอมผมหรอกครับ คุณไม่ได้แอมอุ้ยพัดลมร่วงเหรอโอ้โห นึกถึงตอนที่เรียนอยู่แบบชั้นประถมเลยนะ อ่ะแมวทับสายแป๊บนึงนะ เฮ้ย อะไร คุณเห็นเหรอ อุ้ยชีบ เดี๋ยวผมขอเก็บผ้ายันผ้ายันทุกคน เอ้ยไปไม่ได้อือหือ
เพิ่มพลัง
ออกไม่ได้อ่ะมันไม่ให้ผมออกเว้ยมัน body block ผมอ่ะ น้องพี่ขอโทษน้องพี่ขอโทษน้อง แล้วมันตามไม่เลิกด้วย น้องพี่ขอโทษโอ้ มาได้ไหม โอ้นี่ทางเดิมว่าทุกคนที่ผมมา ไม่ใช่ ไม่ผม นั่นแหละแมว ทับคีย์บอร์ดผมมีแล้วทุกคน น่ะแล้วพาผมเดินมั่วอีกเอ้า ผมใช้ไอเทมได้ไหม มันยังอยู่ไหนอ่ะ ตรงนี้ทางที่ผมมานี่ แล้วเมื่อกี้อยู่ตรงไหนวะ เอานะเดี๋ยว ข้างล่างนี้ปะ ข้างล่างนู้นไง นั้นหม้อ โอ้โหชิปเป่งแล้ว อุ๊ยติดอะติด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 อะติด
โอ๊ย แพ้อีกแล้วเหรอ
แล้ว เอาเว้ย มามิติลี้ลับที่หนึ่ง เราต้องเอาให้ผ่านอะวันเนี้ย จะได้ ตัดคลิปได้นะครับโอเคถ้าเกิดผ่านอันนี้แล้วผมจะตัดจบก่อนนะ เฮ้ยอันนี้เหมือนเขาทำให้เราง่ายขึ้นป่ะมีผ้ายัน2อันทีเดียวเลยเอ้ยแล้วทำไมมาดักข้างหน้าเราพี่โอ้โหโอ้ยโอ้ยใช่ครับโอ้ย
โอ๊ย
โอ้แล้วเขามาดักข้างหน้าทำไมเอ้ย
เจ็บ
อย่าเพิ่งผมโดนติดอีกแล้ว
อะไร
โอ้โหเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิโหมันสุ่มแบบสุ่มทุกรอบอะแล้วผมเดินติดแบบเลยอะ
แพ้
ทุกคน ช่วยผมด้วยอะ ไม่ใช่เกมแบบเกมผีแบบไอ้นี่แล้วนะมันเกมหัวร้อนแล้วนะครับ ผมจะมาหัวร้อนกับเกมแบบนี้ไม่ได้ทุกคนผมเล่นกากเลย <laughs> รู้สึกว่าตัวเองเล่นกากแบบกากเองอะไม่ใช่เพราะอะไรนะกากเองอะ <laughs> เกมเขาไม่ได้ยากเท่าไหร่เว้ยเกมเขาทำมาสนุกอยู่นะทุกคน แต่แบบนะฝีมือผมมันกากเอง <laughs> อยากจะบ้า จะบ้าจะบ้าจะเอ้ยเสียงอะไร นี่ผมผนึกได้หม้อหนึ่งแล้วทุกคน ผมผนึกได้หม้อหนึ่งแล้ว เย็ด อย่าโดอย่าโดอย่าโดมา ครับมาวางตรงไหนคุณพี่ อุ้ย วางตรงไหนจ๊ะมาแล้ว อ่ะฮะอีกอันนึงอีกอันนึง อย่าดิเสียงอะไรตุ้งแดงตุ้งแดงกระดงกระดิ่งอย่ามาอย่ามา เนี่ยเราตรงนี้ผมจะทำยังไงวะทุกคน จุกจุกจุกหลบ จุกผมจุกผมจุกครับ เดินติดของเล็กๆน้อยๆอีกแล้ว ขอผนึกก่อนได้ไหมล่ะขอผนึกก่อนได้ไหมล่ะอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาผมจะผ่านแล้วผมจะผ่านแล้วทุกคน เกมมันไม่ได้ยากนะเกมสนุกคือทุกคนเห็นอาจจะแบบหงุดหงิดนะครับแต่ว่า มันสนุกนะครับ <laughs> ผมเล่นกากเองทุกคนผนึกเว้ยได้เวลาผนึก ออดิชั่น
พุทโธธัมโมสังโฆข้าขอวิญญาณร้ายมะลายหายสู่สุขี ลาจากที่แห่งนี้อันด้วยยันตราคาถา ข้าขอท่านหลับไหลไปสู่ภพที่ดีกว่า จำไว้อย่ากลับมาตราบชั่วนิจนิรันดร์เทิน สาธุ
สา
เย
ธุเย้้ yes sir โอเคเราก็ผ่านมิติลี้ลับ1มาแล้วนะครับก็ เดี๋ยว EP หน้าเราไปเล่นมิติลี้ลับที่2กันนะครับงั้นก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดหัวใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับผมบ๊ายบาย